นุษย์นี้ เป็นสถานที่สร้างกรรมโดยเฉพาะ คนที่เกิดมาในโลกนี้ มีการสร้างกรรมกันหมดทุกคน พระพุทธเจ้า สร้างบารมีก็มาสร้างในโลกมนุษย์ บารมีที่เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ ก็เต็มอยู่ในโลกมนุษย์นี้ มีดวงตาเห็นธรรม มีสติปัญญาละอาสวะกิเลสตัณหา ก็ละกันในโลกมนุษย์นี้ หรือพระอรหันต์อริยสาวกก็เช่นเดียวกัน ก็ได้มาบำเพ็ญบารมี อยู่ในโลกมนุษย์นี้ จนได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็ได้บรรลุธรรมในโลกมนุษย์นี้ หรือผู้จะไปตกนรกอเวจี ไปเกิดเป็นเปรต เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นอสุรกาย ก็ทำกรรมชั่ว อยู่ในโลกมนุษย์นี้เช่นเดียวกัน
สมัยพุทธกาลคนเคยถามพุทธเจ้านะครับว่า อินทรีย์ทางธรรมเนี่ยหมายความว่าความแข็งแกร่งทางธรรมะเนี่ยวัดกันที่อะไร พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าวัดกันที่การละนันทิ การละนันทิคือการทิ้งอารมณ์ ทิ้งความคิด ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรอยู่คุณทิ้งมัน แล้วมีสติเป็นผู้ดู ถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้ชำนาญนะครับ หมายความว่าคุณมีอินทรีย์ทางธรรมสูง คุณเป็นคนที่มีปัญญาทางธรรมสูง ถ้าทำสิ่งนี้ไม่ได้ แม้ว่ามีความแตกฉาน ทางด้านปริยัติธรรมนะครับก็ไม่ถือว่ามีปัญญาทางธรรม ธรรมะที่รู้ก็เป็นแค่ความรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ธรรมะเนี่ยในจิตใจนะครับไม่ได้วัดกันที่รู้อะไร บางทีตาสีตาสาอาจจะพูดธรรมะไม่ได้เลยนะครับ แต่ภูมิธรรมอาจจะสูงมาก ในขณะที่บางคนเรียนจบเรียนอะไรต่างๆเป็นด็อกเตอร์ ทางธรรมะเนี่ยอาจจะภูมิธรรมไม่มีเลยก็ได้นะครับแต่เขามีความรู้ทางธรรม อย่างไรก็ตามเนี่ยความรู้ทางธรรมมันก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะมันทำให้เราสามารถที่จะ นำมาประยุกต์ พัฒนาจิตใจเข้ากับตนเองได้นะครับ
ท่านทั้งหลาย เมื่อใดที่ท่านรู้จักอกุศล และรากเหง้าของอกุศล กุศลและรากเหง้าของกุศล รู้จักชราและมรณะ เหตุเกิดแห่งชราและมรณะ ความดับของชราและมรณะ ทางที่จะให้ถึงความดับชราและมรณะ รู้จักทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ ทางปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ
คนทุกคนที่มาเจอกัน เรามีเวลาอยู่ด้วยกันแค่ช่วงเวลาเดียว สั้นยาวแค่ไหนไม่รู้ มันอยู่ที่เรามาเจอกัน เพื่อเป็นของขวัญ เพื่อเป็นบทเรียน เพื่อเป็นการลงโทษ หรือเพื่อเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกัน อะไรไม่สบายใจ หยุดคิดเถิด อะไรมันจะเกิด ก็อย่าไปฝืนมันเอาไว้
คนส่วนมากที่เขาเป็นทุกข์ บางที มันอาจจะไม่ใช่เพราะปัญหาหรอก แต่ต้นเหตุ มันเป็นเพราะความคิด ที่ไม่รู้จบต่างหาก ที่ทำให้คนเรา วนเวียน อยู่กับความทุกข์เดิมๆ
ผู้มีปัญญาสลัดตนออกจากความลุ่มหลง ความหมกมุ่นในกามคุณห้า ด้วยเห็นว่าการแสวงหาความสุขในช่วงเวลาอันน้อยนั้น คือการข้องเกี่ยว ลุ่มหลง ผูกพัน เปรียบดังปลาติดเบ็ด ย่อมมีความทุกข์ดิ้นรนอยู่
ความรักของหญิงชายเนี่ยทุกข์ทรมานนะ แต่ถ้าผู้ใดละได้สบายมากเลย ใจมันเป็นอิสระ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนนกมันอยู่ในกรง มันบินไปไหนไม่ได้ มันก็อยู่ในกรง แม้กรงมันใหญ่ มันไม่เป็นอิสระหรอกนะ แต่ถ้ามันไม่มีกรงหรือมันหลุดออกมาแล้วมันบินไปทั่วท้องฟ้าได้ มันเบาสบายมากเลย เห็นทุกข์ก็พอแล้ว อย่าเล่นกับไฟ ไม้ขีดหรือก้นบุหรี่ไหม้นิดเดียวมันไหม้บ้านทั้งหลังและหลายร้อยหลังได้เลย มันก็เริ่มจากเชื้อน้อยๆเนี่ยนะ ใจที่ไม่ระวังเนี่ย มันจะทรมาน
ความเกิดทุกครั้งนำความทุกข์มาให้ทุกที เพราะทุกครั้งที่เกิดเราต้องแก่เราต้องเจ็บเราต้องตาย เราต้องพลัดพราก จากสิ่งที่รักจากคนที่รัก เราต้องเจอสิ่งที่ไม่ชอบใจ ที่ไม่รัก เราต้องเผชิญ ความสมหวังผิดหวังอะไรของเราไป เป็นผลพวงมาจากความเกิดทั้งสิ้นเลย คนส่วนใหญ่นะฉลองวันเกิด ไม่รู้ว่ามันฉลองวันทุกข์นะ จุดตั้งต้นของความทุกข์ก็คือความเกิดนั่นเอง
อริยสัจ คือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ประการ ได้แก่ ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ควรกำหนดรู้ สมุทัย คือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ ควรละ นิโรธ คือความดับทุกข์ ควรทำให้แจ้ง และมรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ควรทำให้เกิดขึ้น
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัย ให้ท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผล และสว่างไสวในธรรมขององค์สมเด็จพระชินสีห์ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า หากท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นบุญเป็นกุศลแล้วไซ ก็ขอให้สมปรารถนาในทุกๆประการ ขอให้สำเร็จมรรคผลพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ทุกท่านเทอญ
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งคู่กรรมคู่เวรและเทวัญ ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ ให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมทั้งหลาย มีความสุขกายสุขใจ แข็งแรงร่ำรวยตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร